เป้าหมายเดียวกันของทุกคนในเวลานี้คือให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จบลงเร็วที่สุดและต้องยอมรับว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กำลังเป็นที่ต้องการของประชาชนทั้งประเทศโดยเป้าหมายของรัฐบาลก็เช่นกันคือต้องการให้คนไทยและคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศซึ่งสมัครใจรับวัคซีนได้เข้าถึงวัคซีนทุกคนเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยต้องเร่งฉีดให้ได้อย่างน้อย ห้าสิบ ล้านคนของประชาชนในปีนี้ที่ผ่านมาภาพรวมการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันมีผู้ได้รับวัคซีนแล้วรวมกว่า สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น โดส ในจำนวนนี้เป็นผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งกว่า สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ได้รับวัคซีนซีโนแวคกว่า สองล้านหกแสน ราย และแอสตราเซเนกากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น รายส่วนผู้ได้รับวัคซีนครบโดสตามเกณฑ์ สอง เข็มมีกว่า หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน ราย แบ่งเป็นวัคซีนซีโนแวคกว่า หนึ่งล้านสองแสน ราย และแอสตราเซเนกา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย โดยมีจำนวนผู้มีอาการไม่พึงประสงค์รุนแรงจากการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการยืนยันจากคณะผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่มีการฉีดจนถึงเดือนมิถุนายนนี้จำนวน สิบแปด ราย แบ่งเป็นแพ้รุนแรง สิบเจ็ด ราย และอาการชา หนึ่ง ราย แต่ทุกรายอาการหายเป็นปกติ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าขณะนี้รัฐบาลมีความพร้อมจุดบริการวัคซีนทั่วประเทศทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดแล้วกว่า หนึ่งพัน จุดและมีวัคซีนพร้อมให้บริการเริ่มฉีดในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกว่า สามล้านห้าแสน โดสและจะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆส่วนสัปดาห์ต่อไปจะมีวัคซีนเพิ่มเติมอีกทำให้ภาพรวมเดือนมิถุนายนจะมีวัคซีนเข้ามากว่า หก ล้านโดสเป็นไปตามแผนที่สบคกำหนดไว้และปลายเดือนยังคาดว่าจะฉีดได้กว่า สิบ ล้านโดส
จังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะมียอดเป้าหมายการฉีด ส่วนการบริหารจัดการก็จะเป็นภาระหน้าที่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่จะนำแผนในภาคนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของพื้นที่ เพื่อให้แน่ใจว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปไปตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับ ก็ขอยืนยันครับวันที่ เจ็ด มิถุนายน วัคซีนมีพร้อม จุดฉีดมีพร้อม ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปรับวัคซีนตามที่กำหนดครับ
ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้จะไม่มีการเลื่อนการฉีดแน่นอน ซึ่งการจัดสรรวัคซีนจะเป็นไปตามข้อกำหนดไว้คือผู้ที่ได้ทำการจองวัคซีนไว้ในระบบต่างๆ อาทิหมอพร้อมและจองกับทางจังหวัดต่างๆ จะต้องได้รับการจัดสรรวัคซีนเป็นอันดับแรกร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ
เรื่องของวันที่เจ็ดมิถุนายนก็จะเป็นวันที่เราเริ่มฉีดวัคซีนทั่วประเทศจะไม่ไม่มีการหยุดนะครับนะก็อยากจะให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าเราก็จะมีการฉีดวัคซีนนะครับวัคซีนหลักของเราก็สองตัวนะครับก็คือตัวแอสตราเซเนกาและซีโนแวคนะครับก็เป็นวัคซีนที่ดีทั้งสองตัวนะครับอยากจะให้ความมั่นใจว่าประชาชนคนไทยทุกคนก็จะได้รับการฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนครับนะถ้าในระหว่างฉีดแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดก็ตามก็ต้องพยายามที่จะต้องป้องกันตนนะครับในการใส่หน้ากากรักษาระยะห่างและล้างมือสม่ำเสมอนะเพื่อป้องกัน
สำหรับผลงานวิจัยการสร้างภูมิคุ้มกันและความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โดยศูนย์วิจัยคลินิก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล หลังจากที่ทางศูนย์ได้วิจัยเบื้องต้น จากการฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งให้กับอาสาสมัคร เป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์แล้ว พบว่าทุกคนมีภูมิคุ้มกันสูงเทียบเท่ากับผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า ส่วนอาสาสมัครที่ฉีดซิโนแวคเข็มที่หนึ่งพบว่ามีภูมิคุ้มกันที่สูงเทียบเท่าคนหายป่วยแล้วร้อยละ เจ็ดสิบห้า และจะสร้างภูมิได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อได้รับวัคซีนเข็มที่สอง โดยทั้งสองชนิดสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ดี แม้ในจำนวนนี้อาจมีอาการไม่พึงประสงค์ เช่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลียและมีไข้เล็กน้อย ปัทมาสุทธิปทีปรายงานค่ะ